ห้ามทาเยอะ
อะไรนะ
ห้ามทาเยอะ
แล้วถ้าทาเยอะจะเป็นอะไรอ่ะ
ก็มันจะขาว
ทำไมคุณต้องมาจ้องหน้าผมแบบนั้นด้วย
ทาดีๆนะ
เรื่อง
เขาทามาดีแล้ว
เอาผมจะบอกว่า เรื่องอันนี้คือเกมเรื่องครอบครัวเอาไว้ก่อน เรื่องครอบครัวเอาไว้ก่อน
ทำดีๆพูดดีๆอะไร
เอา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  อันนี้คือแพ้นะอันชนะนะ
หมดเวลาแล้วหรือเปล่า
ยังไม่หมด
หมดเวลาแล้ว
เอาผมขึ้นทำงี้ทำงี้
โอ้
เร็วหลับตามันที่เข่าตาเอาตาเดี๋ยวมือปิดเอาตา
ไม่เราก็เอาแป้งไปให้นุกไหม
มันนี่เข่าตาเอาตาไว้ เอาตาเอาตาไม่ผมดูไงว่าแป้งเข้าตาคุณไหมหลับตา
โอ้ชีวิต เร็ว อืม อย่าให้ลิ้นได้ชนะนะ อืม
อืมน่ารักจังเลย
มันเหลือ
จับไปทีละคนครับ